อันที่หนึ่งก็คือไม่มีอารมณ์เลยนะคะ
อืม
ไม่มีอารมณ์เลย อันที่สองก็คือกระตุ้นยังไงก็ไม่ขึ้น มีอารมณ์แต่พอเล้าโลมแล้วมันหดไปหมดนะคะที่สามคือไม่ถึงจุดสุดยอด
อืม อืม ฉบับต่อไปครับเป็นปัญหาเรื่องเซ็กส์หลังวิวาห์นะฮะเล่ามาว่าดิฉันอายุ ยี่สิบหก ปี สามีอายุ ยี่สิบเก้า แต่งงานมาได้ หก เดือน ดิฉันเป็นคนติดกาแฟต้องดื่มกาแฟทุกวันและก็ฉี่บ่อยด้วย ส่วนสามีนี่ไม่สูบบุหรี่แต่ดื่มเหล้าเข้าสังคม มีปัญหาที่จะสอบถามคือทุกครั้งที่มีอะไรกัน สามีจะเล้าโลมอย่างดี จนดิฉันมีความต้องการ แล้วก็ช่องคลอดเนี่ยมีน้ำหล่อลื่นดี อวัยวะเพศของสามีค่อนข้างเล็กและสั้น แต่เวลามีอะไรกันจริงๆ ปรากฏว่าสามีถึงจุดสุดยอด แต่ดิฉันไม่รู้สึกอะไรเลย แม้แต่นิดเดียว กลับกลัวเจ็บซะด้วยซ้ำนะฮะ วงเล็บไม่เกี่ยวกับเรื่องเครียดนะคะ จนบางครั้งต้องเออบอกให้สามีเนี่ย หยุดกลางคัน รู้สึกเห็นใจ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นความต้องการตามธรรมชาติของมนุษย์ หากเนิ่นนานไปเกรงว่าชีวิตคู่จะมีปัญหา และหากวันหนึ่งเขาต้องการมีคนอื่น ดิฉันก็คงจะต้องยอมนะฮะ เพราะเป็นความบกพร่องของดิฉันเอง
อืม
โอ้ อย่างนี้เลยนะฮะ
อืมค่ะ
อาการที่ดิฉันเป็นอยู่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ เรียกว่าเสื่อมสมรรถภาพทางเพศหรือเปล่า เกิดจากอะไร มีวิธีรักษาไหมคะ
ก็อันนี้ก็เป็นปัญหานะคะ ก็เรียกว่ามีความบกพร่องทางสมรรถนะทางเพศจริงๆนะคะ
โอ้เหรอครับ
หรือก็เรียกว่า female นะคะ sexual dysfunction ก็คือมีความบกพร่องไปนะคะ
โอ้ sexual dysfunction
การบกพร่องเนี่ย
ครับ
ของผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอยู่สี่แบบ
อืม
อันที่หนึ่งก็คือไม่มีอารมณ์เลยนะคะ
อืม
ไม่มีอารมณ์เลย อันที่สองก็คือกระตุ้นยังไงก็ไม่ขึ้น มีอารมณ์แต่พอเล้าโลมแล้วมันหดไปหมดนะคะที่สามคือไม่ถึงจุดสุดยอด
อืม อืม
และเรื่องที่สี่ก็คือกลัวเจ็บ
อืม
แล้วก็รู้สึกเจ็บ คุณผู้หญิงท่านนี้ก็เป็นเจ็บ
ครับ
นะคะ และซึ่งจริงๆคำว่าเจ็บนี่เหตุผลไม่ไปด้วยกัน ก็บอกน้ำหล่อลื่นก็เยอะ
ใช่
ของฝ่ายชายก็ขนาดเล็ก อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปตรวจหาสาเหตุ ว่าทำไมถึงเจ็บนะคะ
อืม
การเจ็บในการมีเพศสัมพันธ์นี่ถือว่าผิดปกตินะคะ เพศสัมพันธ์ทั่วไปต้องไม่เจ็บนะคะ ทีนี้การเจ็บก็ต้องไปดูว่าเจ็บตอนที่เริ่มมีเพศสัมพันธ์ หรือมีเพศสัมพันธ์ไปช่วงหนึ่ง หรือตอนใส่สอดใส่ลึกๆนะคะซึ่งเหล่านี้จะบอกได้ว่า
อืม
ปัญหาอยู่ตรงไหนนะคะปัญหาอยู่ที่ปากช่องคลอด
ครับ
หรือในช่องคลอด หรือที่มดลูกหรือในอุ้งเชิงกราน
อืม อืม
นะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
รักคืออะไร